สวัสดีนะคะพี่สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ช่องพระบ้านพระเหมาราคา หนึ่งร้อย เราก็มาใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะคะ วันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะคะ พี่ๆก็อยากฟังเพลินนะคะ ก็จดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี ให้น้องกันด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้ก็สามารถเพิ่มเพื่อนในไลน์กันได้ด้วยนะคะ น้องก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีรายการพิเศษมาให้พี่ๆด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบรายการธรรมดาแล้วก็อยากจะได้อะไรที่มัน Exclusive ขึ้นมาอีกน้องก็มีรายการพิเศษมาให้ด้วยนะคะ เราก็จะมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ นี่น้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆค่ะ พระปิดตาเลี่ยมใส่กรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ก็จะองค์ใหญ่นิดนึงนะคะ นี่ ราคารายการที่หนึ่งนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพี ด้านหลังก็ยันมาซะสวยเชียวเลยนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แบบเหมาๆเลย พี่ๆจะซื้อกี่องค์ก็ค่าส่ง ห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะนี่ น่าจะเป็นพระสมเด็จนะคะ มาทรงนี้ ก็เลี่ยมใส่กรอบมาเลยสวยๆนะคะ รายการที่สองนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นผ้ายันหรือเปล่านะคะ ก็รายการที่สองนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยมาทรงสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเลี่ยมใส่กรอบใสด้วยนะคะ นี่รายการที่สาม ก็ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ จากวัดโคสิตารามนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระกุเก่าเนื้อดินนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่นะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ห้านะคะ นี่เลยค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ นี่มามีหลายรูปแบบเลยนะคะ พระปิดตา นี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ พี่ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ หรืออยากดูรูปมุมไหนเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากจะโทรมาก็ได้นะคะ ก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ นี่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการนี้ก็เป็นสมเด็จลุนนะคะ นี่ปีน่าจะเป็น หนึ่งแปดแปดเก้า นะคะ จากเมืองจำปาสักเลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ รายการที่หกนี้นะคะ นี่ด้านหลังก็เก่าๆแบบนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ นำเข้าเลยนะคะ พี่ๆค่ะเหรียญนี้ ต่อไปนะคะ ก็เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการนี้ก็เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ มาแนวเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆดูรายละเอียดกันดีๆนะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง นี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เป็นเหรียญสีเงินเงินสวยๆแบบนี้ นี่ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการนี้ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ นี่รายการนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ มาเก่าๆเลย นี่เก่าๆหน้าแตกนิดนึงนะคะ พี่ๆท่านใดชอบพระเก่าๆชอบเก็บชอบสะสมนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบนะคะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหน้าก็มีลงรักเป็น เป็นแปะแผ่นทองมาแบบนี้นะคะ พี่ๆ นี่นะคะ น้องก็พูดผิดๆถูกๆนิดหน่อยนะคะ นี่ด้านหลังก็เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบนะคะ พระปิดตา ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ นี่นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ หากน้องให้ดูไวไปหรือพี่ท่านใดไม่ทันอยากจะขอดูรูปมุมไหนเพิ่มเติม ก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันในไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ โอ้โห รายการนี้นี่สวยจริงๆนะคะ น่าจะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญหรือเปล่าคะน้องก็ไม่แน่ใจ แต่เป็นสีทองอร่ามมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะพี่ๆ นี่ ด้านหลังก็จะแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ นี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆ สะท้อนไฟสะท้อนเงานิดหนึ่งน้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้ก็รายการที่สิบสามนะคะ นี่ด้านหลังก็เป็นแกะสลักเหมือนหัวโขนแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ นี่เป็นประมาณนี้นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รูปทรงมาสวยเลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง นี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ อี พี ที่ยี่สิบสองนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะคะ นี่รายการที่สิบห้า สวยๆเลยนะคะ นี่รายละเอียดสวยๆแบบนี้ หลวงปู่ชอบนะคะ นี่จากจังหวัดเลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ยันก็มาเป็นแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ยันนี่ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบหกค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดนี่เขามาเรื่องยันสวยแบบนี้เลยนะคะ ยันสวยๆแบบนี้นี่ต้องหลวงพ่อสุดเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ นี่จากวัดกาหลงนะคะ ก็รายการที่สิบหกนะคะ อย่าลืมเลขรายการแล้วก็เลข อี พี ให้น้องด้วยนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้ นี่ด้านหลังก็จะเป็นรามเกียรติ์นะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่สิบแปดนี้นะคะ น่าจะเป็นพระลีลานะคะ เลี่ยมใส่กรอบมาสวยๆเลย
พี่ๆนะคะ ต้อง
พร้อมใช้งานเลยนะคะ
คงจะไม่สบายค่ะ
นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านใดชอบก็อุดหนุนกันได้นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมเก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะด้านหลังจากวัดละหารไร่นะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบ นี่รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ แต่แอบเลี่ยมมาเลี่ยมมาเป็นแนวข้างอย่างนี้นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ เป็นรุ่นกายทิพย์นะคะนี่ ใช้แล้วหายตัวได้หรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ๆ ก็อุดหนุนกันไปได้นะคะ นี่ก็รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นพระประธานหรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหน้ากากทองนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ด้านหลัง นี่จากจังหวัดนครราชสีมานะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมใส่กรอบมาสวยๆเลยนะคะ ด้านบนจะฝังเพชรนะคะ ปกตินี้จะเป็นลงยานะคะพี่ๆค่ะ ฝังเพชรนี้ก็ไม่ค่อยมีมานะคะ ด้านบนแบบนี้ก็สวยๆเลยนะคะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เวียนใดช้าน้องก็ไม่รับประกันนะคะ ว่าจะอยู่ถึงมือพี่ๆหรือเปล่านะคะ นี่รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เลี่ยมไปแบบนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ นี่น้องก็ไม่ทราบนะคะว่ามาจากที่ไหน นี่นะคะ สวยๆเลยด้านหลังเก่าๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงท้ายคลิปเรามีรายการพิเศษนะคะวันนี้ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ นี่รายการนี้ก็มาเก่าๆเลยค่ะ พี่ๆมีคราบแบบนี้แล้ว พี่ๆท่านใดชอบพระเก่าๆก็แนะนำนะคะ แนะนำเลยรายการนี้ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะนี่เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ พี่ๆท่านใดชอบพระแบบไหนหรือว่าแนวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะเผื่อน้องจะได้ ไปหาพระมาให้ตรงใจกับพี่ๆที่อยากได้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะก็เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนี่แต่ว่าด้านหน้าจะเป็นสีทองทองแดงๆแบบนี้นะคะ น้องก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร พี่ๆท่านใดชอบก็อุดหนุนกันได้นะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็ใส่กรอบไปพร้อมใช้งานเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาหาร้านเลี่ยมเลยนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปดนะคะ รายการนี้เป็น เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ น้องก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเจดีย์แบบนี้นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ นี่ด้านหลัง จะเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านี่เลยค่ะ เป็นพระกิ่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ นี่ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบค่ะ นี่เลยค่ะ รายการที่สามสิบเป็นพระอะไรน้องก็ไม่ทราบนะคะ ก็จะออกแนวเก่าๆนิดนึงนะคะ ก็จะเลี่ยมใส่กรอบมาด้วยแบบนี้นะคะ พี่ๆดูด้านหลังดูรายละเอียดกันดีๆนะคะ ก็รายการที่สามสิบนะคะ พี่ท่านใดสนใจนะคะ ก็นี่เลยค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ อี พี ที่ยี่สิบสองนะคะ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ช่วงท้ายคลิปน้องก็จะมีรายการพิเศษมาให้ด้วยนะคะ พี่ท่านใดชอบรายการพิเศษก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะคะ ใกล้จะถึงรายการพิเศษกันแล้วนะคะ เราก็จะมาชมรายการที่สามสิบเอ็ดกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระเก่าโบราณนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลัง ฐานก็จะประมาณนี้นะคะ ก็รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปค่ะ นี่รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ มาแนวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ นี่ดูด้านข้างด้านหลังนะคะ ฐานก็จะประมาณนี้นะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามค่ะ นี่เลยค่ะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งเก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่รายการที่สามสิบสามนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะห้าสิบบาทนี่เป็นปีสองสี่แปดหนึ่งนะคะ หลวงพ่อดิ่ง ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะ นี่เปิดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ นี่นะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะคะ เก่าๆเลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เก่าทั้งพระเก่าทั้งเหรียญเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการนี้ก็เป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่งของหลวงพ่ออะไรน้องก็ไม่ทราบนะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ อี พี ที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกค่ะ รายการนี้จะเป็นเหรียญเก่านะคะ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ ก็เก่านะคะ ขึ้นคราบแล้ว นี่ปีสองสี่หกสี่นะคะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ พี่ท่านใดชอบเก็บชอบสะสมก็อุดหนุนกันได้นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ นี่เลยเป็นรูปหล่อพระ พระอะไรนี่น้องก็ ไม่ทราบนะคะ หน้ากากก็แอบแตกมาแล้วด้วยนะคะ แสดงว่าเก่าจริงๆนะคะ น่าจะผ่านมาหลายมือนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ทิมหรือเปล่าคะน้องไม่แน่ใจนะคะ ก็จะเลี่ยมใส่กรอบมาให้แบบนี้เลยรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ นี่แต่กิมมิคด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนมังกรนะคะพี่ๆค่ะ นี่กรอบด้านหลังเป็นลายมังกรสวยๆเลยนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ ก็จะมีค่าจัดส่งเหมาๆเลยค่ะ ซื้อกี่องค์ก็ห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมใส่กรอบไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ก็เป็นพระสมเด็จปรกโพนะคะนี่ สีสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ น้องมีแบบเลี่ยมแล้วก็แบบไม่เลี่ยมด้วยนะคะนี่ พี่ๆถูกใจแบบไหนก็อุดหนุนแบบนั้นได้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อนะคะ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลัง ฐานก็จะประมาณนี้นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ อืม หลวงพ่อช่วยนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ นี่เป็นเหรียญด้านหน้าลงยาไปสวยๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหน้ากากทองนะคะนี่ เหรียญสีดำหน้ากากสีทองตัดกันแบบนี้มองเห็นระยะไกลสวยแน่นอนค่ะ นี่เป็นที่ระลึกปีสองห้าสองศูนย์นะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่สี่สิบสาม ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ๆ นี่เก่าๆสวยๆเลย เป็นรุ่นพิเศษสุสานไตรหลักจากจังหวัดลำปางนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะเป็น เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะนี่ เป็นเหรียญรูปทรงระฆังแบบนี้นะคะ สวยๆเหมาะกับเทศกาลคริสต์มาสเลยนะคะ นี่นะคะรุ่นพระชนมายุครบหกรอบนะคะปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนี่เลี่ยมใส่กรอบมาสวยๆเลย เลี่ยมใส่กรอบฝังเพชรมาแบบนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะพระปิดตารายการที่สี่สิบห้านี้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามกันได้นะคะวันนี้ช่องพระบ้านพระเหมาราคาหนึ่งร้อย อี พี ที่ยี่สิบสองนะคะอย่าลืมจดจำเลข อี พี แล้วก็เลขรายการให้น้องกันด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามเพิ่มเติมหรือขอดูรูปได้นะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการพิเศษของน้องกันแล้วนะคะ รายการพิเศษของน้องก็จะมาเริ่มรายการที่สี่สิบหกกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นสิงห์ค่ะพี่ๆเป็น สิงห์แกะสลักนะคะนี่รายการนี้เลี่ยมใส่กรอบมาเลย ก็สามร้อยบาทนะคะนี่ รายการพิเศษของน้องนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดชอบหรือถูกใจสิงห์รายการนี้ก็สามร้อยบาทนะคะรายการที่สี่สิบหกนะคะเป็นรายการพิเศษนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ดค่ะ นี่รายการนี้ก็จะเป็นพระเก่านะคะ เนื้ออะไรน้องก็ไม่ทราบนะคะก็จะเหลืองอร่ามมาเลยนะคะ นี่เริ่มเก่าแล้วนะคะเพราะว่ามันยังมีคราบดินคราบกรดอะไรอยู่เลยนะคะ ก็ราคาสามร้อยบาทนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการพิเศษนะคะก็จะอัพราคาขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ แต่ว่ารายการธรรมดาน้องก็ยังมีอยู่นะคะพี่ๆค่ะ นี่แต่ว่าอันนี้รายการพิเศษนะคะรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ นี่เลยค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้ ราคาสามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะนี่เป็นที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์ในอุโบสถนะคะ หลวงพ่อกันรายการที่สี่สิบแปดนะคะราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการพิเศษรายการที่ สี่สิบเก้าค่ะ นี่เลยเป็นรายการพิเศษน้องก็ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะนี่ แต่ว่าสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ ก็รายการนี้รายการที่ สี่สิบเก้า ราคา สามร้อย บาทนะคะ นี่เลี่ยมกรอบใสมาเงาวับแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเลี่ยมมาแล้วอยู่ในน้ำเลยนะคะพี่ๆ นี่สะท้อนคลื่นแบบนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ ราคา สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการพิเศษรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ ห้าสิบ ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญสีทองแบบนี้เลี่ยมใส่กรอบมาพร้อมใช้งานเลยนะคะ ก็ราคา สามร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะ จากวัดหนองโพนะคะ ก็จะเป็นปีพศสองสี่แปดสองนะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องพระบ้านพระเหมาราคา หนึ่งร้อย อี พี ที่ ยี่สิบสอง น้องก็มีมาให้พี่ๆรับชมทั้งหมด ห้าสิบ รายการกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามได้ หรือจะโทรมาที่เบอร์ก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า หก นะคะ น้องก็ ขอฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ